เมื่อนึกถึงอุตสาหกรรมหนัก ภาพจำของเหล็กกล้าสีเหลือง และเครื่องยนต์ดีเซลเสียงคำรามมักลอยเข้ามาเป็นอันดับแรก ทว่าในปี 2026 Caterpillar Inc. CAT ได้ฉีกคำจำกัดความเดิมของบริษัทผู้ผลิตเครื่องจักรกล ไปสู่การเป็นผู้จัดสรรโครงสร้างพื้นฐานอัจฉริยะอย่างเต็มตัว ท่ามกลางบรรยากาศการลงทุนโลกที่ถูกฉาบด้วยกระแสความคลั่งไคล้ในปัญญาประดิษฐ์ AI Paradigm นักลงทุนมักมุ่งเป้าไปที่กลุ่มชิปประมวลผล หรือซอฟต์แวร์คลาวด์ แต่ความจริงที่ไม่อาจปฏิเสธได้คือ โลกดิจิทัลไม่อาจดำรงอยู่ได้ หากปราศจากโลกกายภาพที่แข็งแกร่ง Caterpillar ในปีนี้จึงไม่ได้ทำหน้าที่เพียงแค่ขุดดิน หรือเคลื่อนย้ายวัสดุ แต่คือผู้ที่วางรากฐานกระดูกสันหลังให้กับเศรษฐกิจใหม่ New Economy ตั้งแต่การก่อสร้างศูนย์ข้อมูลขนาดมหึมา ที่ต้องใช้ระบบไฟฟ้าสำรองประสิทธิภาพสูง ไปจนถึงการทำเหมืองแร่เชิงยุทธศาสตร์ เพื่อป้อนวัตถุดิบเข้าสู่โรงงานผลิตเซมิคอนดักเตอร์และแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้า การวิเคราะห์ฉบับนี้จะพาไปเจาะลึกว่า เหตุใด Caterpillar ถึงสามารถรักษาความเป็นผู้นำในตลาดโลกมาได้ยาวนานกว่า 1 ศตวรรษ และทำไมในปี 2026 นี้ บริษัทถึงได้กลายเป็นเป้าหมายสำคัญของนักลงทุนสถาบัน ที่มองหาความปลอดภัยในเชิงคุณค่า value safety ควบคู่ไปกับศักยภาพในการเติบโตแบบก้าวกระโดด growth potential ผ่านการเปลี่ยนผ่านโมเดลธุรกิจ จากการขายสินค้าเพียงครั้งเดียว one time sale ไปสู่รายได้จากงานบริการดิจิทัลที่ยั่งยืน Digital Service Recurring Revenue ซึ่งเป็นหมัดเด็ดสำคัญที่จะส่งผลต่อการประเมินมูลค่าหุ้น CAT ในระยะยาว ภาพรวมของการลงทุนในตลาดทุนโลกณปี 2026 กำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างที่ซับซ้อน โดยมีความเกี่ยวพันอย่างลึกซึ้งระหว่างอุตสาหกรรมการผลิตแบบดั้งเดิม และเทคโนโลยีขั้นสูงที่ขับเคลื่อนด้วยปัญญาประดิษฐ์ Artificial Intelligence ในสภาวะเช่นนี้ Caterpillar Inc. CAT ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงสถานะของการเป็นชั้นที่มองไม่เห็น Invisible Layer ของโครงสร้างพื้นฐานทางเทคโนโลยีระดับโลก การวิเคราะห์นี้มุ่งเน้นไปที่การประเมินศักยภาพของ Caterpillar ในฐานะเป้าหมายการลงทุนที่มีความทนทานต่อวัฏจักรเศรษฐกิจ Cyclical Resilience และความสามารถในการขยายตัวผ่านรายได้จากงานบริการดิจิทัล ซึ่งถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในการประเมินมูลค่าหุ้นของบริษัทในสายตาของนักลงทุนสถาบัน และรายย่อยในปี 2026 นี้ การวิเคราะห์ผลประกอบการปีงบประมาณ 2025 ก้าวข้ามสถิติ สู่ศตวรรษที่ 1 ในปี 2025 ซึ่งเป็นปีครบรอบ 100 ปีของการก่อตั้งบริษัท Caterpillar ได้ประกาศผลการดำเนินงานที่สร้างสถิติสูงสุดใหม่ในประวัติศาสตร์ โดยยอดขายและรายได้รวมพุ่งสูงถึง 6.76 หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ เพิ่มขึ้นร้อยละ 4 เทียบกับปี 2024 การเติบโตนี้ไม่ได้เป็นเพียงผลจากความต้องการเครื่องจักรกลหนักที่ยังคงแข็งแกร่งเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงประสิทธิภาพของการบริหารจัดการห่วงโซ่อุปทาน และการปรับใช้กลยุทธ์ด้านราคาที่แม่นยำ มิติของผลกำไรและความแข็งแกร่งทางการเงิน แม้ว่ากำไรต่อหุ้นตามหลักการบัญชีทั่วไป GAAP EPS จะลดลงมาที่ 18.81 ดอลลาร์สหรัฐ เมื่อเทียบกับ 22.05 ดอลลาร์สหรัฐในปี 2024 แต่หากพิจารณาจากกำไรต่อหุ้นปรับปรุง GAAP EPS ที่ 19.06 ดอลลาร์สหรัฐ นักลงทุนจะเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นของความแข็งแกร่งจากการดำเนินงานปกติ การลดลงส่วนหนึ่งมีสาเหตุมาจากปัจจัยทางบัญชีที่ไม่ได้กระทบต่อกระแสเงินสด ซึ่งยังคงแข็งแกร่งถึง 1.17 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ตารางเปรียบเทียบผลประกอบการทางการเงินรายปี 2024 ถึง 2025 ตัวชี้วัดสำคัญ หน่วยเป็นพันล้านดอลลาร์ ยกเว้น EPS ปีงบประมาณ 2024 ยอดขายและรายได้รวม 64.8 ล้านดอลลาร์ 67.6 ล้านดอลลาร์ บวก 4.3%กำไรจากการดำเนินงาน 13.1 ล้านดอลลาร์ 11.1 ล้านดอลลาร์ ลบ 15.3%อัตรากำไรจากการดำเนินงานปรับปรุง 20.7% 17.2% ลบ 3.5 bps กำไรต่อหุ้นปรับปรุง 21.90 ดอลลาร์สหรัฐ 19.06 ดอลลาร์สหรัฐ ลบ 13.0%กระแสเงินสดจากการดำเนินงาน 13.0 ล้านดอลลาร์สหรัฐ 11.7 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ลบ 9.3%เงินสดคงเหลือขององค์กรณสิ้นปี 7.0 ล้านดอลลาร์สหรัฐ 10.0 ล้านดอลลาร์สหรัฐ บวก 42.8%ตัวเลขเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการรักษาเสถียรภาพทางการเงิน ท่ามกลางภาวะต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น โดยเฉพาะในไตรมาสที่ 4 ของปี 2025 ที่ต้นทุนขายพุ่งสูงขึ้นร้อยละ 29 อันเป็นผลจากแรงกดดันของภาษีนำเข้า อย่างไรก็ตาม คำสั่งซื้อคงค้าง Backlog สูงถึง 5.12 ล้านดอลลาร์สหรัฐณสิ้นปี 2025 ถือเป็นหลักประกันความเสี่ยงที่สำคัญสำหรับรายได้ในปี 2026
ต่อมา การวิเคราะห์ส่วนงานธุรกิจ กลไกขับเคลื่อนมูลค่าในปี 2026 โครงสร้างธุรกิจของ Caterpillar ในปี 2026 แบ่งออกเป็น 3 กลุ่มหลักที่มีพลวัตการเติบโตที่แตกต่างกัน 1. Construction Industries การขยายตัวของโครงสร้างพื้นฐานและ Data Centers กลุ่มธุรกิจการก่อสร้างยังคงเป็นเสาหลักที่สร้างรายได้สูงสุด สิ่งที่นักลงทุนต้องให้ความสำคัญในปี 2026 คือ การเชื่อมโยงระหว่างอุตสาหกรรมการก่อสร้าง และ AI Boom แม้ Caterpillar จะไม่ได้ผลิตชิปประมวลผล แต่เครื่องจักรของบริษัท คือสิ่งที่สร้างศูนย์ข้อมูล หรือ Data Centers ซึ่งเป็นโครงสร้างกายภาพรองรับ AI ความต้องการเครื่องจักรสำหรับการปรับหน้าดินในโครงการก่อสร้างศูนย์ข้อมูลขนาดใหญ่ ได้กลายเป็น New Demand Driver ที่ช่วยชดเชยการชะลอตัวในภาคที่พักอาศัย โดยเฉพาะในปี 2025 ที่ความต้องการเครื่องจักรใน Pacific Northwest พุ่งสูงถึงร้อยละ 25 2. Resource Industries เหมืองแร่อัจฉริยะและแร่ธาตุเชิงยุทธศาสตร์ ความสนใจมุ่งเน้นไปที่การสกัดแร่ธาตุสำคัญ เช่น ทองแดง และลิเธียม ซึ่งเป็นวัตถุดิบต้นน้ำของอุตสาหกรรมเทคโนโลยี Caterpillar ใช้ความเป็นผู้นำด้านระบบอัตโนมัติ หรือ Autonomy ที่มีประสบการณ์กว่า 30 ปีในเหมืองแร่มาสร้างความได้เปรียบ นวัตกรรม Autonomous Mining ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและลดความเสี่ยงด้านความปลอดภัย ทำให้ลูกค้ายินดีลงทุน แม้ในช่วงราคาสินค้าโภคภัณฑ์ผันผวน 3. Energy and Transportation หัวใจของระบบไฟฟ้าสำรอง ส่วนงานนี้ถือเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดในปี 2026 เนื่องจากการขยายตัวของ AI และ Cloud Computing ทำให้ความต้องการระบบไฟฟ้าสำรอง หรือ Backup Power ในศูนย์ข้อมูล พุ่งสูงขึ้นอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน ยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีที่ขยายโครงสร้างพื้นฐานคลาวด์ส่งผลบวกโดยตรงต่อ Caterpillar ในฐานะผู้จัดหาระบบปั่นไฟฟ้า และกังหันก๊าซ ในเรื่องของกลยุทธ์รายได้จากงานบริการดิจิทัล การปรับเปลี่ยนโมเดลธุรกิจสู่ความยั่งยืน เป้าหมายสำคัญในปี 2026 คือ การบรรลุรายได้จากงานบริการ หรือ Service Revenue ที่ 2.8 หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนกระบวนทัศน์จากผู้ขายเครื่องจักร หรือ OEM ไปสู่การสร้างรายได้ต่อเนื่อง หรือ Recurring Revenue Vision Link และ Cat Inspect แพลตฟอร์มดิจิทัลที่ช่วยคาดการณ์การซ่อมบำรุงล่วงหน้าลด downtime Customer Value Agreement หรือ CVA การทำสัญญาบริการรวมศูนย์ โดยมากกว่า 2 ใน 3 ของเครื่องจักรใหม่ในปี 2025 ถูกขายพร้อมกับ CVA E-commerce ช่องทางจำหน่ายอะไหล่ออนไลน์ที่มียอดขายสูงกว่า 150 ล้านดอลลาร์ต่อวัน การวิเคราะห์ระบุว่าลูกค้าที่ใช้เครื่องมือดิจิทัลของ Caterpillar จะมีการใช้จ่ายในงานบริการหลังการขาย สูงกว่าลูกค้าทั่วไปถึงร้อยละ 33 นวัตกรรมและเทคโนโลยี การร่วมมือกับ NVIDIA และ AI ในหน้างานก่อสร้าง ในปี 2026 Caterpillar ได้ยกระดับความเป็นผู้นำผ่านการร่วมมือกับ NVIDIA เพื่อให้เร่งการนำ AI มาใช้ในอุตสาหกรรมหนัก โดยเปลี่ยนเครื่องจักรสีเหลืองให้กลายเป็น Edge Computing Hub Cat AI Assistant ปฏิวัติการตัดสินใจ การเปิดตัว Cat AI Assistant เป็นการสร้างอินเทอร์เฟซอัจฉริยะที่เชื่อมต่อข้อมูลจาก Helios Platform เข้ากับผู้ใช้งานผ่านการสนทนา ระบบสามารถวิเคราะห์ข้อมูลการทำงานจริง เพื่อแนะนำวิธีเพิ่มประสิทธิภาพการขุดหรือยกตักวัสดุ ซึ่งเป็นการสร้างความแตกต่างจากผู้แข่งอย่างชัดเจน การวิเคราะห์การจัดสรรเงินทุนและการถือหุ้นสถาบัน ในปี 2025 บริษัทได้คืนเงินให้กับผู้ถือหุ้นถึง 7.9 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ผ่านการซื้อหุ้นคืน และการจ่ายเงินปันผล การถือหุ้นโดยสถาบันในระดับ 71%แสดงถึงความเชื่อมั่นของนักลงทุนระยะยาว ตารางผู้ถือหุ้นสถาบันรายใหญ่ 10 อันดับแรกนั้นต้นปี 2026 ลำดับ ชื่อผู้ถือหุ้นสถาบัน จำนวนหุ้นล้านหุ้น สัดส่วนเปอร์เซ็นต์ มูลค่าถือครองพันล้านดอลลาร์ 1. Vanguard Group 45.7 9.77% 29.6 2. State Street Corporation 35.0 7.48% 22.7 3. BlackRock Inc. 23.4 5.01% 15.2 4. State Farm Insurance 18.6 3.97% 12.0 5. Jeet Corporation Management 10.5 2.25% 6.8 สภาวะการแข่งขันและปัจจัยเสี่ยง Caterpillar ครองส่วนแบ่งตลาด 30.5%แต่ต้องเผชิญกับการแข่งขันที่เข้มข้นจากโคมัตสุและจอห์นเดีย รวมถึงแรงกดดันจากต้นทุนขายที่เพิ่มขึ้นถึงร้อยละ 29 จากนโยบายภาษีนำเข้า การเปรียบเทียบตำแหน่งทางการแข่งขัน 2026 Market Dynamics บริษัท ส่วนแบ่งตลาด จุดแข็งเชิงยุทธศาสตร์ ความเสี่ยงสำคัญ Caterpillar 30.5%เครือข่ายดีลเลอร์ทั่วโลก งานบริการดิจิทัล ต้นทุนจากภาษีนำเข้าที่สูง จอห์นเดีย 18.4%การเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีเกษตรอัจฉริยะ ความผันผวนราคาสินค้าเกษตร โคมัตสุ 16.5%นวัตกรรมไฟฟ้าและไฮบริดในเอเชีย การชะลอตัวของเศรษฐกิจจีน
บทวิเคราะห์สรุปสำหรับนักลงทุน 2026 Caterpillar ไม่ได้เป็นเพียงผู้ผลิตเครื่องจักรแบบดั้งเดิมอีกต่อไป แต่คือผู้จัดหาโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญสำหรับเศรษฐกิจดิจิทัล ปัจจัยบวก Backlog ระดับประวัติการณ์ 5.12 หมื่นล้านดอลลาร์ ความก้าวหน้าใน Industrial AI ร่วมกับ NVIDIA รายได้บริการดิจิทัลที่ช่วยลดความผันผวนของกระแสเงินสด ปัจจัยเสี่ยง แรงกดดันจากภาษีนำเข้าที่อาจฉุดรั้งอัตรากำไร การประเมินมูลค่าหุ้นหรือ PE ratio ที่ระดับ 39.45 ซึ่งค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับอดีต สำหรับนักลงทุนที่มองหาการเติบโตแบบ Tech Driven พร้อมความมั่นคงของสินทรัพย์ที่มีตัวตน Caterpillar คือตัวเลือกที่ตอบโจทย์ Industrial Digital Convergence ได้ดีที่สุดในปี 2026 ศักยภาพในการเป็นกระดูกสันหลังของโครงการศูนย์ข้อมูลและเหมืองแร่พลังงานสะอาด จะยังคงเป็นตัวขับเคลื่อนมูลค่าหุ้นในระยะยาว เพื่อให้ภาพการวิเคราะห์ Caterpillar CAT ในปี 2026 สมบูรณ์และเป็นประโยชน์ต่อนักลงทุนมากยิ่งขึ้น มีอีก 3 มิติสำคัญที่คุณควรพิจารณาเพิ่มเติมดังนี้ครับ 1. ยุทธศาสตร์ความยั่งยืนและการเปลี่ยนผ่านสู่พลังงานสะอาด Green Transition ในปี 2026 Caterpillar ไม่ได้เพียงแค่ขายเครื่องจักรไฟฟ้า แต่กำลังสร้างระบบนิเวศพลังงานสะอาด หรือ Clean Energy Ecosystem เพื่อตอบโจทย์เป้าหมาย Net Zero ของลูกค้าทั่วโลก เครื่องจักรไร้มลพิษ Zero Exhaust Emission บริษัทได้เปิดตัวรถตักดินไฟฟ้า และรถขุดขนาดเล็ก ที่มาพร้อมระบบ Onboard Battery Fast Charging ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเฉพาะของ CAT ที่ช่วยให้เครื่องจักรทำงานต่อเนื่องได้นานขึ้น ลดเวลาการชาร์จที่เป็นอุปสรรคสำคัญในไซต์งานก่อสร้าง ระบบการจัดการพลังงานแบบบูรณาการ CAT เริ่มนำเสนอโซลูชันแบบไมโครกริดในหน้างานหรือ Job Site ซึ่งรวมถึงแผงโซลาร์เซลล์ ระบบกักเก็บพลังงาน และเครื่องปั่นไฟฟ้าที่ใช้ไฮโดรเจน หรือเชื้อเพลิงหมุนเวียน สิ่งนี้ช่วยเพิ่มสัดส่วนรายได้จากกลุ่ม Energy and Transportation อย่างมีนัยสำคัญ เศรษฐกิจหมุนเวียน CAT เน้นการทำ Remanufacturing หรือการคืนสภาพอะไหล่ใช้แล้วให้เหมือนใหม่ ซึ่งนอกจากจะช่วยลดขยะและทรัพยากรธรรมชาติแล้ว ยังเป็นส่วนประกอบสำคัญของรายได้จากงานบริการที่มีอัตรากำไรสูงอีกด้วย 2. นโยบายคืนกำไรสู่ผู้ถือหุ้น และการประเมินมูลค่า วินัยทางการเงินของ CAT เป็นสิ่งที่นักลงทุน Dividend Aristocrat ให้ความสำคัญอย่างยิ่ง เงินปันผลที่มั่นคง ล่าสุดณต้นปี 2026 คณะกรรมการบริษัทยังคงมติจ่ายเงินปันผลรายไตรมาสที่ 1.51 ดอลลาร์ต่อหุ้น หรือ 6.04 ดอลลาร์ต่อปี โดย CAT ได้รักษาประวัติการเพิ่มปันผลต่อเนื่องมาเป็นปีที่ 32 สะท้อนถึงกระแสเงินสดที่แข็งแกร่งแม้ในสภาวะเศรษฐกิจผันผวน การซื้อหุ้นคืนเชิงรุก บริษัทใช้กระแสเงินสดอิสระส่วนใหญ่ในการซื้อหุ้นคืนเพื่อเพิ่มมูลค่า EPS หรือ Earnings per share ซึ่งช่วยพยุงราคาหุ้นแม้ในช่วงที่ตลาดเผชิญแรงกดดันจากต้นทุนการผลิต มุมมองราคาเป้าหมาย สถาบันการเงินชั้นนำเริ่มปรับราคาเป้าหมาย หรือ price target ขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยบางแห่งขยับขึ้นไปถึงระดับ 700 ถึง 850 ดอลลาร์สหรัฐ จากความเชื่อมั่นใน backlog และโอกาสในตลาดศูนย์ข้อมูลหรือ Data Centers 3. ประเด็นความเสี่ยงเชิงจริยธรรมและภูมิรัฐศาสตร์ ESG และ Risk แม้ภาพรวมจะดูแข็งแกร่ง แต่นักลงทุนควรติดตามปัจจัยลบที่อาจเกิดขึ้น 1. การถอนการลงทุนจากกองทุน ESG กองทุนบางแห่ง เช่น กองทุนบำเหน็จบำนาญ ABP ของเนเธอร์แลนด์ ได้ขายหุ้น CAT ทั้งหมดจากความกังวลด้านจริยธรรม เกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์ของบริษัทในเขตพื้นที่ขัดแย้ง เช่น ปาเลสไตน์ ซึ่งอาจเป็นปัจจัยที่ทำให้กองทุนสาย ESG ขนาดใหญ่รายอื่น ระมัดระวังในการเพิ่มน้ำหนักการลงทุน 2. การแข่งขันจากจีน ผู้ผลิตเครื่องจักรจากจีนหรือ Chinese OEMs เริ่มรุกตลาดโลกด้วยเครื่องจักรไฟฟ้าที่มีราคาถูกกว่า และเทคโนโลยีไร้คนขับที่พัฒนาอย่างรวดเร็ว แม้ Caterpillar จะมีชื่อเสียงด้านความทนทานและบริการหลังการขาย แต่ส่วนแบ่งการตลาดในภูมิภาคเอเชียและแอฟริกาอาจถูกท้าทายมากขึ้นด้วย บทสรุปส่งท้าย หากคุณต้องการมองหาหุ้นอุตสาหกรรมที่มีหัวใจเป็นเทคโนโลยี Caterpillar ในปี 2026 คือคำตอบนั้นครับ การที่บริษัทผนวก AI ของ NVIDIA และการเป็นพันธมิตรกับยักษ์ใหญ่คลาวด์อย่าง Oracle เพื่อสร้างศูนย์ข้อมูลทำให้ CAT หลุดพ้นจากกรอบของหุ้นวัฏจักรแบบเดิม หรือ Cyclical Stock ไปสู่หุ้นที่เติบโตไปพร้อมกับโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลยุคใหม่